ต่อมาในคำสั่ง compare นะครับ โดยเราจะได้มาเห็นว่าคำสั่ง compare คืออะไร compare สมมติ compare a กับ b นะครับ ก็คือมันจะเป็น compare จะเป็นเหมือนแบบการเปรียบเทียบระหว่างค่าของ a กับ b โดยสมมติเราใช้คำสั่ง compare a b ใช่ไหม ก็คือเราจะเอาค่า a กับ b มาลบกัน แต่ว่าเราจะไม่ได้เอาค่านี้ไปแทนใน a หรือว่าใน b นะ คือเราจะใช้ compare แต่ว่ามันจะส่งกับค่าของตัว flag register ตัวนี้ โดยถ้าสมมติเรา compare a b แล้ว a ลบกับ สมมติเรา compare a b ก็คือเอา a มาลบกับ b แล้วถ้า a กับ b เท่ากับ 0 หรือก็คือ a เท่ากับ b เนี่ย มันจะทำให้ zero flag นั่นแหละมีค่าเป็น 1 แต่ถ้า a ลบ b แล้ว ได้เป็นค่าติดลบอะไรสักอย่าง เป็น a ลบ b เป็นลบ x อะไรอย่างนี้ หรือว่าคือ a น้อยกว่า b ค่าใน carry flag จะเป็น 1 โดยเรามาดูที่ตัวอย่างของ compare R1 R2 ก่อนนะครับ เราจะมาดูการทำงานก่อนเนาะ ก็เราจะเริ่มคำสั่งที่ control unit ก็จะมาสั่งว่าเป็น compare IR ก็จะเอาค่าจาก R1 R2 เข้าไปใน ALU ALU ก็ทำการคำสั่ง compare จากนั้นก็ส่งค่ากลับมา ก็จะส่งค่ากลับมา แต่ยังไม่ได้ส่งกลับไปที่ตัวไหน ก็จะส่งให้กับค่ากับตัว flag register แทน ส่วนถ้าเป็น compare R1 55H ก็จะทำการนำค่า R1 เนี่ยเข้าไปใน ALU ส่วน 55H ก็จะมาจากใน Data Bus เลย ก็จะเข้าไปใน ALU โดยตรง ก็จะมาทำการ compare กัน แล้วก็ส่งกับ flag ส่วน R1 กับ address 1234H อันนี้ก่อนที่เราจะ compare กัน เราต้องทำการ fetch ค่า memory ก่อน ก็จะดูค่า 1234H ใน memory จากนั้นก็จะส่งค่ากลับมา ส่งค่ากลับมาแล้วเราก็ถึงจะทำการ เข้าไปใน ALU ได้อะไร แล้วทำการ compare กัน ก็จะมาเกิดกับ flag เหมือนเดิม ส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับไออันนี้กับ R 1 2 3แค่นี้ก็ เอาเป็นค่า address เนี่ยจะต้องมาลบกับตัว R1 ก็คือค่าของตัวไบต์ฝั่งซ้ายจะต้องมาลบกับตัวไบต์ฝั่งขวาเสมอ แค่นั้น หลักๆก็คือ compare เนี่ยไม่ได้ส่งผลกับ ไม่ได้มาแทนค่าในตัวของตัวไหนสักตัวนะ มันจะขึ้นกับ flag register อย่างเดียว เพื่อนำค่าเอาไปใช้ต่อๆไป โอเคก็ประมาณนี้ กับคำสั่ง compare